สวัสดีครับมานา
สวัสดีค่ะ
ป๊าดแป้งอย่างสมหอมแท
มืดแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเปิดแฟลชบ่ได้
้
แป้งหอม
หอมหอมหอม
อันเปิดแฟลชยันมันทอตาเพิ่น
พอไหมเอามือมา อยากหอมเด้แต่ว่าน้ำบ่ทันได้อาบ
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่คือยังมามาอาบแป้งคักแท้
ชุบแป้งทอดหนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
<laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ข้างหมอ ข้างหมอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดี
นี
สวัสดีคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาสวัสดีค่ะหนูมานามาสวัสดีตบมือแปะแปะ
่ <laughs> อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม
ตบมือชมเชยตบมือดีใจทำไงตบมือ
<laughs> ระวังระวังช่วงล่างด้วยนะครับ
ลองโชคล่างออกนะจ๊ะโชคล่างจะออกแล้ว
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
พอหรือยังแป้งอ่ะเอา เอาจับเอาจับได้ไหม
คิดถึงคิดถึง
เบิ่งพี่น้องแล้วว่าเป็นใจเบิ่งอันนี้ พี่น้องสังเกตดีๆนี่นิ้วโป้นะเบิ่งนิ้วโป้มาหน้าโอ้ยกล้องกระได
เอาอีกแล้วจับ นิ้วโป้
อืมอาจารย์นิ้วโป้ให้นั่งด้วย
เลขสิบเอ็ด
อืม <laughs> พี่น้องสิว่าบ่ได้คือตหน้าตาเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งนิ้วโป้เป็นแตนิ้วโป้กับแฝดเด้อพี่น้อง
คือพอ
โอ้ยกล้องกระไดคือพอหมดนอนนิ้วโป้เพิ่นว่า เห็นว่าเอาเอากล้องเอากล้องชัดแล้วพี่น้อง คือว่านิ้วโป้ยังว่า
คอนแขวจะติดคนเล
เอ อ
ยหอมเลยเนาะ
ดวงใจของแม่
อันนี้คือภาพรวมพี่น้องเอ้ย เอ้ยครอบครัวเฮามีสำนีที่เห็นบ่เก่ากบครอบครัวเฮาที่นี่แหละ
ครอบครัว
แม่นครับผม
สองครอบครัว
โอนน้ำคุณกับผู้ใดครับทั้งบน
เดี๋ยวก็จะแกงอีกรอบ
เบิ่งบรรยากาศอันนี้กับพี่หนิงอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปแรกนี่ผู้ใดอยากกินข้าวน้ำก็ตามไปกินอยู่ช่องพี่หนิงนะครับ เด้อ ช่อง ยายหนิง
ปลาชี
เอ่อพาชิมครับผม โอ้ยจำยากเนาะซื้อเพิ่น <laughs> อืม
น้องซ้ายก็ยืนไป พ่อคือกันเด้ ยืนทำแอลเล็กแจ๊กไปนั่นละมา
ครับ นั่นเป็นยังไงเป็นเป็นยังไงวันนี้
ฮ้อนเอ้า
<laughs> มันบ่ได้เปิดแฟนกันยังมือแน่เด้อพี่น้องขอโทษได้หลายครับอืมครับ
บ่พอใจบ่พอใจ มาของเฮากัน
อันนั้นเฮ็ดหยังอันนั้นตัดต่อคลิปติน่ะ
อืม
เว้
อันนี้ก็จะปรุงแกงแล
ย ครับเอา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 
้ว
เอาละให้แน่สันละให้แน่
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะค่ะแล้ว
เอาแน่ก่อน พี่ พี่หนิงจะถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินแซ่บๆซื้อกินแล้วเอาให้ให้ลุงป้าน้าอาเบื้องหน้าก่อนเออ
สวัสดีคุณป้าก่อน ไปกินข้าวช่องปาหนิงกัน
เอออยากนอนล่ะบ่
อยากนอนอยู่นะ
ก่อนไหมคลิปหน้าพี่น้อง